สมาคมฟุตบอลประกาศแยกทางมาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย หลังฝ่ายเทคนิค พิจารณาแนวทางการทำงานและการวางแผนทำทีม ไม่สอดคล้องกับทิศทางสมาคม โดยการประชุมดังกล่าวมีขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม โดยคณะบริหารด้านฝ่ายเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย นำโดยดรชาญวิทย์ผลชีวิน อุปนายกสมาคม ปิยพงษ์ผิวอ่อนสภากรรมการ และเอกพลพลนาวี เลขาธิการสมาคม ทำการประชุมร่วมกับมาซาทาดะ อิชิอิ ก่อนแจ้งเรื่องยุติสัญญากับหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น โดยสาเหตุของปัญหาแนวทางการทำทีมในช่วงที่ผ่านมา ที่ไม่สอดคล้องกับการประเมินของฝ่ายเทคนิค รวมถึงผลงานภาพรวม ตั้งแต่เข้ามาคุมทัพช้างศึกเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม โดยสถิติชนะ สิบหก จาก สามสิบ นัด หรือคิดเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้กล่าวขอบคุณมาซาทาดะ อิชิอิสำหรับความมุ่งมั่นและความทุ่มเทในการยกระดับทีมชาติไทย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พร้อมอวยพรให้เจ้าตัวและทีมสตาฟประสบความสำเร็จในเส้นทางต่อไป สำหรับการแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหม่ ทางสมาคมจะมีการคัดเลือกและพิจารณาโดยเร็วที่สุด เพื่อความต่อเนื่องในการทำทีม ให้ทันก่อนเข้าสู่โปรแกรมช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนพฤศจิกายน ที่ทัพช้างศึกจะมีเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และบุกไปเยือนทีมชาติศรีลังกาในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่ ห้า วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN